รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผ้าจวนตานีหรือผ้าล่องจวน เป็นผ้าทอดั้งเดิมของภาคใต้ ซึ่งมีความงดงามแห่งภูมิปัญญาแดนใต้ที่หลอมรวมหลากหลายเชื้อชาติเข้าไว้ด้วยกัน และเป็นผ้าพื้นเมืองดั้งเดิมของจังหวัดปัตตานี
ที่มาที่ไปของกลุ่มนั้น เมื่อปีพ.ศ. 2526 พระราชินีพันปีหลวง ได้เสด็จมาที่วัดเสด็จมาโดยที่ว่าไม่ได้บอกล่วงหน้าแต่เสด็จมาโดยบังเอิญก็ได้ตั้งกลุ่มขึ้นมาคือให้กำนันเลือก ครอบครัวที่ยากจน เลือกมา15ครอบครัว ตอนนั้นเป็นแม่แม่ยายยายผู้สูงอายุครูพิกุลทองมาสอนแม่แม่แล้วก็ทอผ้าพื้นธรรมดาผู้ว่าเล็งเห็นว่าบ้านตรังทอผ้าอยู่แล้วก็ให้เลยเอาลายจวนตานีที่เป็นกระดาษแผ่นหนึ่งมาให้แกะลายมาสอนวิธีแกะลายให้มัดลายก็เลยได้เป็นลายจวนตานีขึ้นมาพอหลังจากนั้นอาจารย์มอ.ก็เห็นว่ามีการทอผ้าอยู่แล้วก็เลย มาเสริมเอาอาจารย์สุรินทร์มาสอนวิธีมัดให้คมชัดแล้ว ก็สีจะโดดเด่นกว่าแล้วก็ให้คมชัดพอสีคมชัดก็ได้เป็นโอท็อป5ดาวขึ้นมาพอหลังจากนั้นผู้ว่าก็บอกว่า องค์สิริวัลเห็นว่ากลุ่มทอผ้ามีอยู่แล้วก็ให้เข้าเฝ้าเอาผ้าไปดูว่า ผ้าของเรานั้นจะให้พัฒนาแบบไหนก็เลยให้ลายมาเขื่อนไม่ต้องเอานะให้ทำให้โดดเด่นกว่านี้อยากได้สีธรรมชาติก็เลย ประทานลายมา2ลายคือลายขอกับลาย ราชสุกัญญาค่ะ มาแล้วก็หลังจากนั้นก็ประทานลายมาเรื่อยๆเราก็ไปรับมาทำ
และที่นี่คือชุมชนบ้านตรัง อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี ที่ถือเป็นชุมชนพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปเพิ่มขีดความสามารถชุมชนด้านการท่องเที่ยว ส่งเสริมรายได้ ให้กระจายอยู่กับประชาชนในหมู่บ้าน บนพื้นฐานเสน่ห์ ภูมิปัญญา วัฒนธรรม และความคิดสร้างสรรค์ โดยเฉพาะการทอผ้าไหมไทย ผ่านลวดลายจวนตานี ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดปัตตานี ที่ได้รับการถักทอด้วยเส้นไหมชั้นดีสุด เล็กละเอียด งดงามวิจิตรด้วยสีสันสวยเด่น สะดุดตา จึงทำให้ผ้าได้รับความนิยม โดดเด่นด้วยเอกลักษณ์เฉพาะของลวดลายศิลปะ ชวา มลายู ที่ปรากฏบริเวณเชิงของผ้าด้วยสีแดง หรือสีน้ำตาลแกมแดง รวมไปถึงแถบริ้ว ของลวดลายที่ทอดตัวเป็นแนวแทรกอยู่ระหว่างผืนผ้า และชายผ้าทั้งสองด้าน
คุณผู้ชมคะและนี่คือผ้าไหมไทยลายจวนตานีที่เป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นภูมิปัญญาของพี่น้องชุมชนบ้านตรังค่ะที่สามารถผลิตผ้าไหมไทยส่งออกเป็นสินค้าโอท็อปสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ดังนั้นช่างทอผ้าจวนตานี จึงจำเป็นต้องอาศัยความวิริยะอุตสาหะ และเพียรพยายามในการฝึกฝน เพื่อจดจำเทคนิคพิเศษจนชำนาญ ซึ่งขั้นตอนการหวีเส้นด้ายนั้น คือหัวใจสำคัญของการยืนของผืนผ้า ก่อนใส่ในหัวม้วนด้ายบนกี่ และถักทอด้วยหัวใจ ซึ่งที่นี่ยังได้รับการพัฒนาฝีมือทักษะจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อเนื่อง ตลอดจนสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้ทรงออกแบบลวดลายภูมิปัญญาพื้นถิ่น ตามความคิดสร้างสรรค์ และพระราชทานลายผ้า ยกระดับชิ้นงานให้ทรงคุณค่า และเพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้น
เบอร์ออนไลน์ของพี่ 0812775842 สิริออนทับนินนะคะ คือสั่งซื้อได้เลยไลน์มาแล้วก็เราก็ส่งได้ค่ะ มีการส่งได้ โทรมาบอกแล้วก็บอกว่า เอาผ้าลายไหนชิ้นไหนสีอะไรก็ส่งได้ค่ะ